ก็โอเคครับวันนี้มีเป็น สินค้าหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งเป็นPS Vita รุ่น1000นะครับ ก็เดี๋ยวมาดู สินค้ากันเลยนะครับ ไปแบบรวดเร็วนะครับ ก็จะมีเป็นเคสใสนะครับ ตัวนี้เป็น มือสองที่มากับ เจ้าของเดิมเลยนะครับ เป็นเคสใสแบบพลาสติกแข็งนะครับ นี่ครับ นี่แล้วก็มี สายชาร์จนะครับ ซึ่งอะแดปเตอร์ชาร์จจะเป็นของเทียบนะครับ เป็นเทียบแบบนี้ นะใช้ได้ปกตินะครับ แล้วก็ สาย AC นะครับสาย AC แล้วก็มีเป็นหัวชาร์จนะครับหัวชาร์จจะมีตำหนิตรงนี้ครับ แต่ว่าการใช้งานก็เสียบชาร์จได้ปกตินะครับ ก็ มีสายชาร์จอะแดปเตอร์ให้นะครับ เป็นของเทียบนะครับ แล้วก็มีเป็น กระเป๋า Air Foam นะครับ สภาพประมาณ 70-80% ได้นะครับ ก็เอาไปทำความสะอาดเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูที่ ตัวเครื่องกันเลยนะครับ กระเป๋าจะเป็นลักษณะนี้ครับ มีเป็นช่องตัวนี้ให้ ก็มีตัวนี้เป็นกันจอ นะครับ มีสายรัดเครื่องด้วยนะครับตรงนี้ นี่ครับจบไปส่วนกระเป๋าโอเค ตัวเครื่องนะเป็นรุ่น1000นะแล้วก็มีเมม แปลงแล้วนะครับ128 กิกนะครับนี่อันนี้เป็นแบบ SD2 Vita นะครับ แปลง 128 กิกนะครับ ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้ว นะครับฟิล์มหน้าจอติดแล้วนะครับ มีฟองอากาศเล็กน้อยนะครับ ก็ จะเป็นบริเวณที่มันติดอนาล็อกนะครับให้ดูปุ่มชัดๆนะครับ ครับด้านบนปุ่มอะไรพวกนี้กดได้ปกติหมดนะครับ เด้งทุกปุ่มอันนี้ด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะไม่มีฟิล์มนะครับ ตัวนี้ทัชแพดใช้ได้ปกตินะครับ ด้านล่างก็จะมี serial มีรูชาร์จนะครับมีช่องหูฟัง ตัวนี้เป็นรุ่น 3G ด้วยนะครับ สามารถใส่ซิมได้แต่ว่า ไม่ได้ทดสอบนะครับแปลว่ามันก็เป็นรุ่นนานแล้วเราต่อ Wi-Fi โหลดเกมนี่ก็จอส้มจะมีค่อนข้างน้อยนะครับ สังเกตดูจะมีตรงนี้นิดเดียวจริงๆนะครับ รุ่นนี้แทบจะไม่เจอเลย นะครับสำหรับจอส้มสำหรับรุ่น1000นะครับ จะมีตรงนี้นิดนึง นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดู ภายในเครื่องกันเลยนะครับ ตัวนี้จะ แปลงแล้วนะครับ เป็นเมม 128 กิกนะเกมแบบค่อนข้างครบเลยนะครับ มี PKGG ให้นะครับ อนาล็อกก็เป็นยางที่ยังสมบูรณ์อยู่นะครับ ไม่ได้ลอกอะไรมีรอยนิดหน่อย โอเคเดี๋ยวมาดู Wi-Fi กันนะว่าทดสอบ Wi-Fi เชื่อมต่อได้ไหมนะครับWi-Fi ก็หาเจอนะครับปกติ อันนี้ผมทดสอบแล้วนะ สามารถต่อ PKGJ แล้วก็โหลด ได้เลยนะครับ ดูที่ Memory กันนะครับ System นะครับ ซอฟต์แวร์เป็น 3.65 นะครับ เมม 128 กิก Format แล้วจะเหลือที่ 119 กิกนะครับ Free Space ตอนนี้อยู่ที่ 67 กิกนะครับ คือโหลดเกมได้แบบอีกเยอะๆเลยนะครับ แล้วก็ มาดูที่เกมกันบ้างนะครับ ในตัวเครื่อง ก็จะมีเป็น Adrenaline นะครับ มี PKGJ ไว้สำหรับโหลดเกมนะครับ Adrenaline ก็เอาไว้เล่น PSP นะครับ เข้ามาตรงนี้นะครับ Adrenaline ตัวนี้นะครับ นี่เป็น Adrenaline Bubble เฉยๆนะครับ YouTube นะครับ ดู YouTube ได้ต่อไฟดู YouTube ได้ แต่ว่าผมแนะนำว่ามันค่อนข้างช้านะ เราไปดูในโทรศัพท์จะโอเคกว่า มี WRC 5 นะครับ Assassin's Creed Dragon Ball Z นะครับ Dragon Quest Call of Duty นะครับ Dragon Cloud นะครับ Everybody Golf FIFA 21 นะครับ God of War Collection นะครับ Gundam Breaker Injustice Death Star Victory นะครับ Mortal Kombat Minecraft Killzone นะครับ Ninja Gaiden Rayman นะครับ Resident Evil แล้วก็มีเป็น Tearaway นะครับ อันนี้เป็น Street Fighter แล้วก็ X Tekken นะครับ Stardew Valley นะครับ Secret of Mana นะครับ อันนี้ก็เป็น Ultimate Marvel นะครับ Uncharted Harvest Moon นะครับ แล้วก็มี Air Race Speed นะครับ ตัวนี้เป็นผมทดสอบโหลดมาเฉยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบ Adrenaline ก่อนก็ได้นะครับ จะได้รู้ว่า เข้าเล่นปกติไหมครับ ตัวแปลง Adrenaline ตัวนี้ก็เป็นตัวจำลองเอาไว้เล่น PSP นะครับ บนเครื่อง PS Vita ก็ซื้อไปเครื่องเดียวก็จบๆเลยนะครับสำหรับ PS Vita ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็มีเป็น Harvest Moon ไว้ให้นะครับ นะทดสอบ เข้าปกตินะครับ เป็นตัวจำลอง PSP นะก็สามารถไปโหลดได้นะครับ เกม PSP เดี๋ยว ผมมีลิงก์การใช้งาน PKGJ เบื้องต้นไว้ให้แล้วนะว่าสามารถใช้งาน ยังไงนะครับ โอเค รอสักครู่หนึ่งนะครับ นี่นะก็ เล่นได้ปกตินะครับสำหรับ อะดรีนาลีนบน PS Vita 1000 นะครับ วิธีออกก็ กดไอ้ตัว ปุ่มนี้นะครับค้าง แล้วก็มาที่ Setting นะครับแล้วก็มาที่ Exit Keep Emu Application นะครับกด O หนึ่งครั้งนะครับก็ สไลด์ปัดทิ้งแบบนี้โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่ เกม บน Vita นะครับก็ทดสอบเป็น FIFA 21 แล้วกัน ครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็น patch หรือว่าเป็นตัวดัดแปลงยังไงนะครับก็ เอาไปลองเล่นกันดูนะครับเห็นไหมเข้ามามันเป็น 15 อย่างเงี้ย นะครับก็น่าจะเป็น patch แล้วอัปเดตข้อมูลภายในเครื่องมากกว่า ข้อมูลภายในไฟล์เกมมากกว่านะก็ต้องผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่า ยังไง ก็โอเคครับมาทดสอบในเกม FIFA 21 นะครับก็ นะครับกดปุ่ม Start นี่ครับ การใช้งานก็ปกตินะครับอนาล็อกซ้ายอนาล็อกขวาใช้งานได้ ลื่นๆนะครับ กดทัชแพดด้านหลังยิงได้นะครับ การใช้งาน ปกติทุกอย่างนะครับเครื่องนี้เมม128 กิกซื้อไปแบบเล่นได้ ชิวๆเลยนะครับไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้ว นะครับทัชสกรีนลื่นไหลนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็มีไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันครับสวัสดีครับ